อยากรวมเพจทำยังไงดี ตอนนี้ทำได้ไหม อันเนี้ยเมรีเคยทำโพสต์ในเรื่องของการรวมเพจไว้ ที่หน้าเพจแล้ว แต่ว่าทีเนี้ยค่ะ ก็มีคำถามจากน้องคนนึงเขาสงสัยว่า ถ้าสมมุติว่าเวลาที่เขารวมเพจเนี่ย เพจที่เขาต้องการคงไว้อะค่ะ เป็นเพจที่มียอดไลค์น้อยกว่า แล้วก็จะเอาเพจที่มียอดไลค์เยอะกว่าเนี้ยมารวมแบบเนี้ย มันยังจะได้ไหมนะคะ เดี๋ยวเมรี จะขอเล่าให้ฟังอย่างนี้นะคะ ในเรื่องของการรวมเพจเนี่ย ทาง Facebook อ่ะไม่ได้กำหนดเนาะว่าเพจที่เราต้องการคงไว้เนี่ยจะต้องมียอดไลค์มากกว่าหรือยอดไลค์น้อยกว่านะคะ ดังนั้นคำถามที่น้องเขาถามเมื่อกี้ก็คือสรุปว่าทำได้นะคะ เพียงแต่ว่า ก่อนที่เราจะไปรวมเพจเนี่ยเมลีเนี่ยอยากให้พวกเราทุกคนนะคะ เข้าใจหรือว่ารู้เรื่องนี้ก่อน สาเหตุที่หลายๆคนคิดที่จะรวมเพจเพราะอะไรคะ เพราะว่าหนึ่งบางทีดูแลไม่ไหวแล้วโอ๊ยเพจมันก็คล้ายๆกันคนมันก็คล้ายๆกัน แล้วก็ อาจจะอยากประหยัดค่ายิงแอดหรือด้วยเหตุผลอื่นๆนะคะ ก็คิดว่าเฮ้ยรวมเพจน่าจะดีกว่านะคะ หรือบางทีสร้างมาหลายๆเพจโอ๊ยเพจนี้ 2,000 ไลค์เพจนี้ 3,000 ไลค์เพจนี้ 300 เฮ้ยเอามารวมกันซิมันจะได้มีความน่าเชื่อถือ อย่างน้อยเนี่ยจากเพจละ 2,300 อาจจะกลายเป็น 5,000 ไลค์ 10,000 ไลค์เอ้ยมันก็ดูน่าเชื่อถือกว่า 300 ไลค์ไหมแบบนี้นะคะ สามารถรวมกันได้เลย แต่ว่า Facebook อะค่ะเขากำหนดแบบนี้นะคะ 1. การที่คุณจะรวมเพจเพจหนึ่งได้ คุณจำเป็นที่จะต้องมีตำแหน่งเป็นแอดมินเพจนะ หมายความว่าถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้เป็นแอดมินเพจนะคะ คุณจะรวมเพจไม่ได้เลย ถ้าสมมุติว่าคนไหนใช้บัญชีธุรกิจ คุณก็ต้อง เป็นผู้ดูแลบัญชีธุรกิจนั้นนะคะ คุณถึงจะรวมกันได้เนาะอันที่สองก็คือว่าเพจที่จะเอามารวมกันได้อะค่ะ มันจะต้องไม่ใช่ลักษณะเพจที่มันสุดโต่งจนเกินไป หมายความว่าคุณเนี่ยอาจจะลองรวมกันดูก็ได้นะคะ แต่ว่าบางครั้งเนี่ยมันอาจจะเกิดปัญหาว่ารวมกันไม่ได้ เพราะว่าอันนึงขายอาหาร อีกอันนึงคุณขายงูอย่างเงี้ย <laughs> นะคะ มันอาจจะดูไกลเกินไป แล้วเอาจริงๆนะคะ มันก็ไม่ใช่เรื่องที่เราควรจะทำด้วย เพราะว่าบางครั้งเนี่ยฐานลูกค้ามันคนละกลุ่มกันเลย คุณอาจจะได้ยอดไลค์ก็จริงอะแต่ว่ามันฐานแฟนคนละกลุ่มมันเวลาสื่อสารหรือว่าทำการตลาดในอนาคตเนี่ย มันอาจจะไม่ work มันอาจจะ เสียเวลากว่าเดิมอีกนะคะ สู้ไปปั้นเพจใครเพจมันแบบนั้นดีกว่า แต่ถ้าสมมุติว่าเฮ้ยก็ ขายของแบบเดียวกันกลุ่มลูกค้าเหมือนกันเลย หรือว่าคล้ายๆกันเลยรวมไว้ซะเพื่อให้มันจัดการง่ายแบบนี้ค่ะ ได้เลยไม่มีปัญหาเนาะอันที่3นะคะ เรื่องนี้สำคัญโคตรๆนะคะ ก็คือว่าเวลาที่คุณรวมอะค่ะสิ่งที่จะยังคงอยู่ทุกสิ่งอย่างอะคือเพจหลักที่คุณเลือกไว้จะยอดไลค์มากกว่าน้อยกว่าไม่เป็นไร แต่ว่าเป็นเพจที่สุดท้ายแล้วเนี่ยคุณจะรวมแล้วให้มันเหลือเพจเนี้ยเพจเดียวนะคะ โพสต์ทุกสิ่งทุกอย่างเพจหลักที่คุณเลือกเนี่ยมันจะยังคงอยู่ แต่โพสต์ที่คุณเอามารวมอะค่ะ มันจะหายไปเลยนะคะ พอมันหายไปเลย คุณอยากจะขอกลับไปพี่มา <laughs> ช่วยเพจเดิมของผมกลับมาไม่ได้แล้วนะจ๊ะนะคะ สิ่งที่ทางเพจจะรวมให้ก็คือ 1 ยอดของผู้ไลค์เพจนะคะ ยอดของการเช็คอิน ยอดไลค์ที่อยู่ในโพสต์อย่างเงี้ยไม่รวมให้ ไม่ใช่ว่าคุณมีโพสต์ ในเพจที่ 1 100 โพสต์ใช่ไหมโพสต์ในเพจที่ 2 อีก 100 เขาจะรวมให้เป็น 200 โพสต์ไม่ใช่นะคะ มันจะเหลือแค่ 100 โพสต์ของเพจหลักที่คุณเลือกเท่านั้น ดังนั้นเนี่ยคุณก็จำเป็นที่ต้องเลือกว่าเฮ้ยเพจไหนแบบดูแล้ว engagement ดี หรือว่าดูมีความน่าเชื่อถือกว่า คุณก็ควรเอาเพจนั้นน่ะเป็นเพจหลักนะคะ เพราะอีกเพจหนึ่งที่รวมปุ๊บเพจเนี่ยหายไปเลย จะเหลือแต่จำนวนคนที่มันโอนมาในอันนี้นะคะ โอเคไหมคะ เคลียร์ไหมคะ งั้นเมลี่สรุปอีกครั้งหนึ่งนะคะ ถ้าเกิดว่าอยากรวมเพจเนี่ยรวมได้เลยนะคะ โดยที่คุณจำเป็นที่จะต้องเป็นแอดมินหรือว่าผู้ดูแลเพจนะคะ แล้วก็เพจที่รวมกันได้เนี่ยควรเป็นเพจที่มีลักษณะคล้ายๆกันหรือใกล้เคียงกันเพื่อให้คุณง่ายในการทำการตลาดหรือว่าได้ฐานกลุ่มแฟนคล้ายๆกันเนาะ แล้วก็เป็นไปตามข้อกำหนดของ Facebook นะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าอยากที่จะรวมเพจไหนเนี่ยต้องเลือกเพจหลักดีๆสักหนึ่งเพจ สิ่งที่มารวมก็คือยอดไลค์ยอดเช็คอินนะคะ แต่ที่ Facebook จะเอามารวมให้ก็คือ ยอดไลค์ของเพจนะคะ แล้วก็ยอดเช็คอิน แต่ว่าอื่นๆที่อยู่ในโพสต์เนี่ยไม่ได้เอามารวมให้นะคะ แล้วก็ สิ่งที่ยังหลงเหลืออยู่ก็คือจะเป็นเพจหลัก เพจที่ถูกเอามารวมโพสต์ทุกสิ่งทุกอย่างจะหายไปและเอากลับคืนมาไม่ได้นะจ๊ะ แล้วก็ถ้าเกิดคนไหนนะคะ สงสัยในเรื่องของการใช้เครื่องมือบนโลกออนไลน์นะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของแฟนเพจหรือว่า Line OA เนี่ยสามารถถามพี่เมลีมาได้เลย คอมเมนต์ไว้ใต้โพสต์นี้นะคะ หรือว่าถามมาใน Line แอดนะคะ Line OA ของพี่เมลีก็ได้นะคะ @เมลีนะคะ หรือจะไปดูใน YouTube โพสต์เก่าๆที่พี่เมลีเคยทำไว้อย่างเช่น ตัดต่อใน KineMaster นะคะ หรือว่า KineMaster การลบพื้นหลังลบอะไรแบบเนี้ยเคยถ้าดูแล้วมันสงสัยติดขัดตรงไหนนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์เอาไว้ได้นะคะ เดี๋ยวพี่เมลีจะเอาความรู้เอาประสบการณ์แล้วก็ สาระดีๆนะคะ มาแบ่งปันขอบคุณที่ติดตามพี่เมลินะคะ แล้วเราจะก้าวผ่านความเป็นมือใหม่ ก้าวไปสู่มือโปร บนโลกออนไลน์ด้วยกันจ้า ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ